สวัสดีครับ ทุกๆคนทุกๆท่านที่ กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ออนทัวร์ ครับมื้อนี้อนันต์ออนทัวร์ กับภาพพ่อแม่เอื้อยไอ้น้อง ผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงหางัวไปเลี้ยงครับมาเบิ่งเอางัวคือเก่านะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ครับซึ่งมื้อนี้ก็ตามเทียนอยู่นี่ก็เป็นงัว แม่ลูกลูกแม่คุ้นคุ้นเด้พี่น้องนี่แม่มัน ติดเครื่องครับแม่ขอบตาดำขอบหูดำ เครื่องเพศดำสีแดงจึงครึ่งเลยพี่น้อง ครับ ท่ามกลางบรรยากาศครับฝนลิ้นครับพี่น้องมื้อนี้ฝนแห้งครับ ผมเดินทางมาตั้งแต่กาฬสินธุ์ครับฝนตกมาตั้งแต่กาฬสินธุ์ครับจนฮอดร้อยเอ็ดกัก พึ่งหัวตะสีเศร้าเอียนมาหันครับโอ้หนทางพี่น้องวิบากขนาดเลยเขามานี่นะครับเนาะ ครับ มื้อนี้พามาเบิ่งว่าอาวสุภาพครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับมื้อนี้อำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ครับมาจากกาฬสินธุ์เลยครับมาจากอำเภอกำมะลาไสยนี่ผมเดินทางมานี่ฝนนี่ แทบสีเลี้ยวไปหนทางนี่พี่น้องฝนแห้งครับฝนแห้ง น้ำน้ำทงน้ำทาเนี่ยโอ้ล้นหลากแล้วครับเห็นพี่น้องตรงปอกตรงปลาโอ้ได้ปลาหลายนะพี่น้องเนาะ ผู้บางคนก็ได้แต่ปลาซิวผู้คนก็ปลาคอหน่อยปลาเค็งหน่อยเนาะครับเนาะ ครับก็ดีใจน้ำชาวไร่ชาวนาเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับพี่น้องที่ ชาวไร่ชาวนาเฮาหลังจากเสร็จสับ เรียบร้อยจากการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วเนาะครับเนาะ บางคนก็ปลูกหญ้าไว้บางคนก็มีเดินอยู่อ๋อพี่น้องอยากหางัวเขาไปเลี้ยงเนาะครับเนาะเลี้ยงไว้ซำนี้ครับไปขายพุ่น ใส่หนี้ธกสเนี่ยโอ้กำไรมาเลยครับนี่ ครับ มื้อนี้เจ้าของงัวเพิ่นบ่อยู่นะครับเนาะ เพิ่นบอกเพิ่นว่าอ่ะเพิ่นเขียนใส่กระดาษไว้ละ แม่นี่เปิดซำนี้เด้อขายซำนี้เด้อส่วนศอกส่วนสูง ประวัติเพิ่นก็เขียนบอกไว้นะครับเนาะ เอาสุภาพเพิ่นไปส่งงัวอยู่พูนนะครับโคราช มาบ่ทันกันครับ นี่ก็ฝนก็ลอยฝนเอียนซะก่อนยังค่อยทายนะพี่น้องเนาะอ่ะ ครับพี่น้องอยากได้งัวแม่ลูกลูกแม่เด้อครับเด้อ นี่แม่นี่ครับ แดงทึ่งแม่แดงทึ่งลูกแม่เพิ่นก็เป็นงัวไทยกลางๆมีเครื่องมีหยังติดยางดีเป็นตาเลี้ยงพี่น้อง นี่ครับเพิ่นบอกไว้ว่าแม่นี่นี่ อ่าความสูงแม่เพิ่นอยู่ร้อยสามสิบหกครับนี่ ลูกห้าเดือนเด้อครับเด้อนี่ลูกห้าเดือน นี่ครับเป็นลูกสาวลูกห้าเดือน นี่ครับเป็นลูกหลอดแต่ว่าหันบ่มีใบให้พี่น้อง เพิ่นว่าเป็นลูกหลอดเนาะครับเนาะนี่ผมก็บอกเป็นน้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ งามครับลูกแม่นี่ก็จุดเด่นเพิ่นคือสีแดง ทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับอีกอย่างหนึ่งก็ ให้ลูกงามครับแม่นี่ให้ลูกงามนิสัยดีครับคุณคุณผมจับได้ครับ ผมมายางใบหัวเด่นเลยครับเนี่ย ผมลงจากรถมามายางใบหัวเหล่นเลยเสยบ่มาเบิ่ง ลูกเพิ่นจะเครื่องดำนี่พี่น้องนี่พุ่นละโค่นหางกะใหญ่โอ้ อยากได้จังซี่ไปเลี้ยงคือสิดีเนาะพี่น้องเนาะ ครับแม่ก็สูงอยู่ร้อยสามสิบหกครับแม่เพิ่น ลูกห้าเดือนนะพี่น้องเนาะลูกเป็นลูกหลอดครับเปิดไว้ในราคาห้าหมื่นหนึ่งพันครับ โอ้มาเบิ่งความหนาความยุ่ยความย่นของลูกสาวเพิ่นเด้อครับบัดนี้โพนนะเพิ่นเลี้ยให้กันนะโอ้ หนางามครับลูกสาวหนางามหูงามขอบตาดำขอบหูดำครับแข้งขาเล็บบ่สิเป็นแม่บ่สิเป็นลูกเนาะครับเนาะ งามครับดี <coughs> โอ้ แดงงามครับแดงงาม โอ้ขนาดว่ามีแสงแดดที่พี่น้องนี่ บางยางมึงรอบๆจักหน่อยนะครับเนาะนี่โอ้โห โอ้ครับโคนหางอวบอัดเลยครับนี่ สาวน้อยๆอยู่ครับนี่ อายุห้าเดือนครับแม่เพิ่นกะ มาเบิ่งส่งแม่ได้ครับเด้อบัดนี้ ส่งแม่กะท้องลามดีครับพี่น้อง ท้องเลิกอ่างดีท้องสร้างอ่างงามละปากไงครับ กินหญ้าดี ให้ลูกงามแม่นความพุทธวะอีหลีเด้อเนาะนี่ อีพ่อใหญ่อีแม่ใหญ่เฮาว่า ซื้อมาให้ท้องลำๆเด้อเบิ่งบือเบิ่งเรื่องลูกเพิ่นนะครับคุ้มหนาคุ้มย่นครับเนาะ คันพี่น้องน้ำเลี้ยงดีๆนี่โอ้จังซี่นี่ครับ เอาไปเลี้ยงไว้นี่บ้า เดือนสี่ปีหน้าครับขายใส่ธกสนี่กำไรมาแน่นอนครับ หาจังซี่แหละพี่น้องไปเลี้ยงไว้ อีกจักน้อยก็บ่โดนก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วเนาะช่วงนี้หญ้าก็กำลังมีนะครับเด้อน้ำกันแท้น้ำหัวไห้ไปหน้า ฝนตกลงง่าฝนตกลงมาหญ้าโป่งหญ้าเกิดครับ หาจังซี่ไปเลี้ยงไว้ครับจับง่ายบายง่ายเลี้ยงง่ายครับงัวไทยครับโพนดีอ่างดีนมชัดเจน บ่มีติ่งนะพี่น้องเนาะนมเพิ่นน่ะคุ้นครับคุ้น ครับพี่น้อง ห้าหมื่นหนึ่งพันบาทครับราคาเปิดไว้ห้องไว้ต่อได้ครับ ต่อได้เจ้านี่นี่ส่งให้เลยเด้อครับต่อง่ายครับพี่น้องอยากได้ส่ำใดครับ ต่อมาเลยครับพ่อให้ให้ไปเลย เจ้านี่ส่งปุ๊บ ซื้อสามทุ่มส่งสามทุ่ม ซื้อห้าทุ่มส่งตีสอง ตีหนึ่งเพิ่นส่งเลยครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง โต้ปรับส่งปรับเลย โอ้ปฏิบัติพัดวีลูกดีเด้ตัวนี้เนาะนี่ครับห้าหมื่นกับอีกหนึ่งพันราคาห้องไว้เปิดไว้พ่อได้ไว้พ่อได้บอกพูดพ่อได้บอกได้คุยกันนะพี่น้องเนาะ นี่ครับโอ้ลูก เลิกดีเด้ลามดีเด้เลิกลูกเพิ่นนะพุ่น ครับไม่อยู่โคมหนึ่งกับอีกตัวหนึ่งนะครับก็เลยให้พี่น้องเบิ่งดนๆดีๆจักหน่อยนะครับเบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่งดีๆราคามีหมองติหมองอยากได้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไปเบิ่งมาคามีหมองติ เบิ่งดนๆคามีหมองอยากได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ มื้อนี้มีกันอยู่โคมเดียวเด้อครับกับอีกแม่แยกลูกก็ถ่ายไปเบิ่งแม่แยกลูกเพิ่นสิห้องไว้หลายปานใดครับอ่ะพี่น้องแม่นี่เปิดไปอยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทครับ เป็นงัว แม่เพิ่นนี่สูงอยู่หนึ่งร้อยสามสิบหกลูกห้าเดือนลูกพ่อหลอดเพิ่นว่าซั่นเนาะ อ่ะพี่น้องเพิ่นมันอยากได้ต่อมาเด้อครับเด้อส่วนเบอร์เอาสุภาพผมก็จะขึ้นไปทางนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ พี่น้องอยากได้งัวอยากขายงัว เบิ่งเอาน้ำช่องอนันต์ออนทัวร์ครับเจ้าของบ่อยู่ <coughs> กะขายให้คือเก่าพี่น้องว่าถ้าบอกไว้สั่งไว้นะครับเนาะนี่พุ่นนะ โอ้ยทองอ่างดีครับเป็นนี่ละเบิ่ง น้ำไต้น้ำเลิงน้ำลางน้ำมึงเรื่องเพิ่นนึงบือเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งขามึงเรียบพุ่นนะ โอ้นิสัยคุ้นคุ้น เลยเบิ่ง บ่ตื่นบ่ถ่วงบ่ฟืดบ่ฟัดครับบ่แลนดองๆแดงๆใส่คนเนาะครับเนาะ โอ้เป็นตาอยากได้อยู่ดอกเอา นี่ครับพี่น้อง เบอร์เอาสภาพขึ้นไปนี้ละโทรมาเลยเด้อครับเด้อนี่คันแม่นมักเนาะครับเนาะ สีผ้าไปเบิ่งแม่แยกลูกครับ ครับมาเบิ่งแม่นี่เป็นงัวแม่แยกลูกเด้อครับเด้อ อ่าเป็นงัวได้ลูกมาพาลูกมาหนึ่งโต โตต่อไปพี่น้องสีใดคือเป็นตัวที่สอง สูงอยู่ร้อยสามสิบเอ็ดครับเปิดไปอยู่สองหมื่นห้าพันอ่านี่พี่น้อง สองหมื่นห้าพันสูงร้อยสามสิบเอ็ดเป็นงัวพาลูกมาหนึ่งโตสีคือกันกับเฟี้ยงกันพี่น้อง นี่สีเฟี้ยงกันเลยครับเด้อ นี่สีเม็ดข้าวเปลือกนะพี่น้องเนาะ อ้าว มันก็ฝนตกเข้ามาเพิ่นกินหญ้านี่เนาะตัวนี้ก็คุ้นกับเชื่องดีด้วยครับนี่ อ้าวคุ้นเชื่องดีเบิ่งเล็บนี่ครับนมเบิ่งนมเพิ่นนะครับเนาะ นมชัดเจนดีอ้าวคุณคุณยังเชื่องครับ นั่งไปคุณไม่ลาไป นั่งไปคุณเร็ว นะครับบายได้เบิ่ง <laughs> โอ้ยคุณคักเนาะนี่แม่ เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่ง โอ้เป็นตา เอาไปผูกไว้น้ำกันถอกกันแท้ ว่าให้ไปหน้าดีเถอะนี่ไหมครับสองหมื่นห้าพันบาทครับ นี่ครับโอ้ราคาถึกๆเด้อครับเด้อ เป็นแม่งัวแหละครับพาลูกมาหนึ่งโตสองหมื่นห้าพันบาทนี่ครับสูงอยู่ร้อย สามสิบเอ็ดครับ สีเพิ่นกับสีนี่นะครับพี่น้องสีเม็ดข้าวเปลือก บ่แดงจึงครึ่งขึ้นแม่บังหันเด้ สำหรับผู้ทุนหน่อยเงินหน่อยเนาะครับเนาะ ซื้อไปเลี้ยงไปคุณไปท่อมเอาครับนี่เพิ่นก็สีจอยๆแหน่จักหน่อยครับนี่ จอยๆจักหน่อยจังซี่แหละครับขุนไว้ใหญ่ไว้ดีมีกำไรมาเลยครับนี่ นะดึงมาพี่เป็นยางเบิ่งนี่ล่ะเบิ่งยางเบิ่งเออย่างให้พี่น้องบรรเทาเบิ่งเบิ่ง เอายาง เออเอาครับยางดี ยางดีบัดยางบัดเดินบัดก้าวขานะครับเนาะ ขาบ่บิดขาบ่เบี้ยวขาบ่ทกขาบ่ทื่นบ่ถอน ส่วนการรับประกันเอาสุภาพแล้วก็รับประกันคือมูลครับทกทื่นถอนหนาแดนหางดอก ดุกสวงซอดดุกสวงสุดมูนี่แล้วรับประกันให้หมดแหละครับ หมดลูกออกหมดลูก ถอกหมดลูกถอนมูนี่เนาะ ครับรายละเอียดพี่น้องอยากฮู้หลายกว่านี้ โทรมาเลยครับโทรมาเลยเบอร์ขึ้นมาให้แล้วเนาะครับเนาะครับสองหมื่นห้าพันบาท สูงร้อยสามสิบเอ็ด เป็นงัวพาลูกมาหนึ่งโต เอาครับแม่นี่ก็สุขภาพดี นะครับเนาะเออบส ย่างกะย่างธรรมดาปกตินะครับเนาะ แต่เพิ่นก็สิจอยจอยแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับอ่ะ ผู้มักราคาเบาๆนะครับ คันอ้วนก็สิแพงกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้หญ้ากำลังมาฝนกำลังมี หญ้ากำลังขึ้นกำลังปงครับก็คือสิ ผู้ใดก็สิคือสิบุดหญ้าเนาะอ้าวครับบัดนี้ก็ มีสมีแหละครับมีสามโตแมวลูกโคมหนึ่งครับ เอ่องัวอยากลูกครับก็พี่น้องก็ ลำลำรวยๆเด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายท้ายคลิปนี้ให้ลำลำรวยๆครับพี่ใดผู้ใดเบิ่งอยู่ก็ให้ลำลำรวยๆเงินทองนี่ไหลขึ้นมาจังสายน้ำนี่ครับมาหานะครับเนาะโชควาสนาเงินทองครับไหลมาหาคือจังสายน้ำนะพี่น้องเนาะ อ่ะพอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ครับเดินทางไกลๆปลอดภัยทุกเส้นทางครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ คลิปนี้อนันต์ทัวร์ ครับเอาสุภาพสวัสดีครับ